สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำบริการติดฟิล์มกันรอยนาฬิกา บริการติดฟิล์มกันรอยนาฬิกา ปกป้องเรือนเวลาของคุณทำไมต้องติดฟิล์มกันรอยนาฬิกา ก็เพราะว่านาฬิกาเป็นมากกว่าเครื่องประดับหรือเครื่องบอกเวลานะครับ แต่ยังเป็นเครื่องแสดงถึงรสนิยมและฐานะของผู้สวมใส่ และการลงทุนกับนาฬิกาหรูสักเรือนจึงเป็นเรื่องใหญ่ การติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาจึงเป็นวิธีการปกป้องนาฬิกาของคุณจากรอยขีดข่วน รอยนิ้วมือ และรอยอื่นๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันโดยที่ไม่อาจคาดคิด ฟิล์มกันรอยทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันหน้าปัดและตัวเรือนของนาฬิกาจากรอยขีดข่วนที่อาจจะเกิดขึ้นจากการกระทบวัตถุที่แข็งนะครับ อย่างเช่นขอบโต๊ะหรือว่าโลหะอะไรอย่างนี้นะครับทำให้นาฬิกาเกิดรอยได้นะครับ เพื่อรักษาความสวยงาม ช่วยรักษาความเงางามและความใสของหน้าปัดนาฬิกาให้คงอยู่เสมอนะครับ เพื่อเพิ่มอายุการใช้งาน ช่วยให้นาฬิกาของคุณดูใหม่และใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับทำให้ง่ายต่อการทำความสะอาด คราบสิ่งสกปรกและรอยนิ้วมือ สามารถเช็ดออกจากฟิล์มได้ง่ายนะครับทำให้การดูแลรักษานาฬิกาของท่านนั้นง่ายขึ้นนะครับ ฟิล์มกันรอยมีกี่ประเภท ฟิล์มกันรอยนาฬิกานั้นมี 3 ประเภทนะครับ ฟิล์มกันรอยใสช่วยรักษาความสวยงามของหน้าปัดนาฬิกา โดยที่ไม่บดบังตัวเลขและเข็มนาฬิกานะครับ ฟิล์มกันรอยแบบสีเพิ่มความโดดเด่นและเปลี่ยนลุคให้กับนาฬิกา แล้วก็ประเภทที่ 3 จะเป็นฟิล์มกันรอยแบบพิเศษ เช่น ฟิล์มกันรอยที่มีคุณสมบัติป้องกันรอยนิ้วมือ หรือฟิล์มกันรอยที่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้นะครับ แล้วก็ทาง Modify Watch ของเรานะครับ ก็ได้เลือกฟิล์มกันรอยชนิดที่พิเศษนะครับ สามารถซ่อมแซมตัวเองได้นะครับ ขั้นตอนการติดฟิล์มกันรอยนาฬิกา เราควรจะทำความสะอาดนาฬิกาและหน้าปัดนาฬิกาให้สะอาดปราศจากฝุ่นและคราบไขมันนะครับ การตัดฟิล์มกันรอยนาฬิกานะครับ ตัดฟิล์มให้พอดีกับขนาดของหน้าปัดนาฬิกานะครับ แล้วก็ตัวเรือนนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง template จึงสำคัญนะครับ ทาง Modify Watch ของเรานะครับ เรามี template ที่รองรับแบรนด์นาฬิกามากกว่า 50 แบรนด์นะครับ แล้วก็มี template ที่รองรับรุ่นของแต่ละรุ่นนะครับ มากกว่า 300 template นะครับ นอกจากนั้นเรายังมี template ของ Accessory นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตาสัญลักษณ์ของกระเป๋าแล้วก็กำไล Cartier นะครับ นอกจากนั้นเรายังรองรับนะครับ template สามารถรองรับ Smart Watch แล้วก็มือถือได้อีกด้วยนะครับ รวมถึงโลโก้รถนะครับ เป็นบางชิ้นส่วนนะครับที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ สามารถติดได้ด้วยนะครับ เช่น ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็จะเป็น Harley Davidson นะครับ สามารถติดได้นะครับ แล้วก็โลโก้รถซูเปอร์คาร์ต่างๆ สามารถติดได้นะครับ แล้วก็รุ่นไหนที่ยังไม่มีนะครับ สามารถนำนาฬิกาของท่านนะครับ มาขึ้นแบบ 3D Template ได้นะครับ คือการสแกนนาฬิกาทั้งตัวเรือนและสายเลยนะครับ เพื่อจะได้ template ที่พอดีกับชิ้นส่วนต่างๆของนาฬิกา เช่นหน้าปัดแล้วก็ข้อต่อต่างๆนะครับ จะมีความพอดีนะครับ ก็ควรติดฟิล์มลงบนหน้าปัดแล้วก็ตัวเรือนนะครับ แล้วก็สายนะครับ ด้วยความระมัดระวัง แล้วก็ต้องไล่ฟองอากาศออกมาให้หมดนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนท้ายสุดนะครับ ควรจะตรวจสอบความเรียบร้อยของฟิล์มอีกครั้งนะครับ ก็คือการ QC ฟิล์มก่อนที่จะส่งงานถึงมือลูกค้านะครับ ไม่ใช่ศูนย์บริการหรือร้านซ่อมนาฬิกาต่างๆ จะมีบริการติดฟิล์มนาฬิกานะครับ ก็ไม่ได้หาได้ทั่วไปนะครับ แต่ทาง Modify Watch Company Limited ของเรานะครับ มีบริการติดฟิล์มกันรอยนาฬิกา ทุกแบรนด์ ทุกยี่ห้อเลยนะครับ แล้วถ้าหากไม่สะดวกมาที่ร้านนะครับ สามารถส่งนาฬิกาของท่านนะครับ มาติดฟิล์มกับทางเราได้ ก็จะมีช่องทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะเป็น www.modify-watch.com นะครับ หรืออีกช่องทางนะครับก็จะเป็น Facebook Fanpage นะครับ ชื่อเพจว่า Modify Watch Company Limited นะครับ หรือสามารถเดินทางมาที่ร้านด้วยตัวเองนะครับ เพื่อจะมาติดฟิล์มนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงในการติดฟิล์มกันรอยนาฬิกา1เรือนนะครับ ก็หมั่นตรวจสอบนาฬิกาของท่านนะครับ ว่ามีจุดไหนหลุดล่อนไหมนะครับ หรือฟิล์มเสียหายนะครับ สามารถส่งนาฬิกาของท่านมาติดใหม่ได้นะครับ ในระยะเวลา 1 ปีนะครับ หรือ custom เฉพาะจุดได้เลยนะครับ ติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพื่อรักษาความสวยงาม และอายุการใช้งานของนาฬิกาเรือนโปรดของคุณนะครับ ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ให้คำปรึกษาในการติดฟิล์มนาฬิกาแต่ละรุ่นนะครับ เพื่อจะตัด template ฟิล์มออกมาได้อย่างตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ